สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ เปิดแบ่ง นะครับผม มุ่งหาเงินฟาร์มว่าอย่างนั้นพี่น้องชื่อดีมากชื่อฟาร์มนี้นะครับ พิกัดอยู่ที่ ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราหรือว่าแปดริ้วเนี่ยพี่น้อง เบอร์โทรตามที่ขึ้นให้นะครับ วันนี้เจ้าของวัว ขอไม่ออกสื่อแต่ว่า ขอออกแต่เบอร์โทรแทนเพราะฉะนั้นพี่น้องอยากจะได้วัวโทรมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ เปิดหัววันนี้ด้วย อเมริกันบรามันพันธุ์แท้หรือว่าเลือดร้อยนั่นเองพี่น้อง นะครับ ตัวนี้ชื่อน้อง พี อาร์ ศูนย์ ห้า นะครับผมตามใบเพชรนะ พ่อของเขาคือล็อกกี้เอลเมอร์ สามเก้าหนึ่ง นะครับแม่คือ พี เอ็น ศูนย์แปดสี่ สาวน้อยอายุ สิบสาม เดือนประมาณหนึ่งปีหนึ่งเดือนแหละพี่น้อง นะฮะ ส่วนสูงวัดแล้วนะครับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับผม รูปร่าง โครงสร้างสวย ใช้ได้เลยทีเดียวพี่น้องนะครับ อ่ะทีนี้ผมให้ดูเนื้อดูตัว ใกล้ๆชัดๆเอาส่วนท้ายก่อน พี่น้องดูโคนหาง เนี่ยฮะลูกล็อกกี้เอลเมอร์ครับผม ดูกระทู้ขานะครับ สวยมากพี่น้อง ตรงเป๊ะเลยนะฮะโคนหางใหญ่เพศดำนะครับ มุมนี้ ดูน้ำล่างดูชีสดูลึง สวยกระชับ ทุกส่วน นะฮะกระทู้ขาหลังตรงเป๊ะนะครับ ตะโหนก ตั้งตรงกับขาหน้า นี่คือวัวในตำรา พี่น้องครับคลิปหูดำ นั่นแหละครับเห็นชัดเจนนะครับนะคลิปหูดำใบหน้าสวย นะครับ กระบาลแหลมสวยใช้ได้ เดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่งครับ ใบหน้าตรงๆเป็นแบบนี้ ลูกสาวล็อกกี้เอลเมอร์อายุ สิบสาม เดือนส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้า ส่วนคอแผงคอหรือว่าความย่นหนังหนาดีมากพี่น้องเนี่ยฮะ ดูรอยย่นนะครับ เนี่ยครับผม ตำหนิไม่มี ประกันตำหนิประกันความสวย ราคาวันนี้บอกไว้ที่ สามแสนห้าหมื่น บาท ต่อรองได้พี่น้อง โทรมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้เป็นเบอร์โทรเจ้าของฟาร์มเป็นเบอร์โทรเจ้าของวัวนะครับผม วัวอยู่ที่ สนามชัยเขต ฉะเชิงเทรา เนี่ยแหละฮะเห็นอยู่เนี่ยแหละครับหน้าจอหน้ากล้องของท่าน ส่วนคนที่ยืนเกาอยู่ก็เป็นผู้จัดการฟาร์มนะครับดูแลฟาร์มนี้อยู่นะฮะมีหน้าที่ควบคุมดูแล หรือ เป็น showmanship ของฟาร์มแหละครับคนนี้นะฮะ คนนี้ก็หน้าตาคุ้นๆนะครับผมเคยเห็นอยู่หลายๆที่เลยคนนี้แสดงว่าเป็นคนที่มีฝีฝีมือดีฟาร์มแต่ละฟาร์มอยากได้ตัวมามาฝึกวัวให้นะครับเอาละครับสนใจโทรเข้ามาไปดูตัวต่อไปกันครับผม เอาละครับพี่น้องครับตัวที่สองวันนี้ สูงใหญ่นะครับบาร์มัน เอฟ สอง แต่ต้องบอกว่า ไม่มีใบพี่น้องนะฮะ ส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บวกน่าจะเกือบเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบได้แหละพี่น้องนะครับ สถานะตอนนี้คือท้องแก่ใกล้คลอดนะครับ คลอดเดือนเดือนหน้านะฮะเดือนตุลาประมาณวันที่สิบ ประมาณนั้นนะครับวันที่สิบถึงวันที่สิบสามนะครับ ท้องกับพ่อพันธุ์เลือดร้อยคุมฝูงมีใบ นะครับผมแต่ว่าพ่อพันธุ์ตัวนั้นไม่อยู่แล้วนะครับแต่ยืนยันว่า ตัวพ่อของเขานั้นมีใบเพชรนะฮะเป็นอเมริกันบรามันเลือดร้อยสี สีแดงพี่น้องครับ ลูกตัวล่าสุดเป็นตัวผู้นะฮะขายไปแล้วในราคา ขายไปในราคา สามหมื่น บาทเท่านั้นลูกของเขานะครับ สถานะไม่มีใบเพชรก็ก็ต้องขออนุญาตเรียนตามตรงว่าเป็นลูกผสมธรรมดาแล้วครับพี่น้องเพราะว่าใบเพชรไม่มีเอาไปยืนยันไม่ได้นะครับแต่ว่าขาหน้าของเขาเนี่ยตีไว้คือเลขสองแล้วก็โลโก้เป็น เอ็น เอ็ม นะฮะไม่แน่ใจว่าวัวมาจากไหนแต่วันนี้ขายเนื้อขายตัว ขายรูปร่างขายโครงสร้างพี่น้อง เห็นบอกว่าให้ลูกเนี่ยสวยมากกระดูกใหญ่มากนะครับ วัวตัวนี้อายุประมาณ แปดถึงเก้า ปี นะครับผม ประกันท้องแน่ๆแล้วครับเพราะว่าจะคลอดอยู่แล้วนะฮะนมลงแล้วเห็นได้ชัดเจนนะครับผมตำหนิ ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับตัวนี้นะฮะประกันตำหนิให้ด้วยนะครับผม ราคาวันนี้เปิดไว้ที่ เก้าหมื่น บาทนะครับท้องใหญ่มากพี่น้องไม่แน่ใจว่าแฝดหรือเปล่านะฮะ เนี่ยครับตรงท้ายของเขา นะฮะ ท้องเนี่ยใหญ่กลางเบิ่มเลยพี่น้องนะครับวัว เป็นวัวเทาไม่โบดนะครับผม ท้อง แปดเดือนนะฮะใกล้ๆครบเก้าเดือนแล้วนะครับ ผสมพ่อร้อยคุมฝูงมีใบนะครับสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกนะฮะ โครงสร้างดีส่วนสูงใช้ได้เลยตัวนี้นะครับเนี่ยฮะ เป็นแบบนี้ฮะอ่าเขากลับตัวให้ดูเลยนั่นนะครับท้องใหญ่มากแฝดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เอาละครับ เก้าหมื่น บาทโทรเข้ามาได้เลยครับ เอาละครับพี่น้องครับ ตัวถัดมาคืออนาคตพ่อพันธุ์คุมฝูง ชาโลเล่ลูกหลอดนะพี่น้องแต่ว่า จำชื่อพ่อไม่ได้ นะครับวันนี้เปิดในราคาคุมฝูงให้พี่น้องได้ต่อรองได้ด้วยนะครับผม ตัวนี้ นะฮะ อายุประมาณ สองปีนิดๆนะครับ ทับเป็นแล้วพี่น้องเอาไปประกันทับได้เลย นะครับผม ส่วนสูงอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบนะฮะชาโลเล่เลือดสูง ชาโลเล่ จะไม่สูงมากพี่น้องแม้กระทั่งตัวแม่พันธุ์เองหรือว่าตัวพ่อพันธุ์เนี่ยนะฮะอายุสองปีกับส่วนสูงขนาดเนี้ยถือว่า balance กันพอดีนะครับผม จุดเด่นไม่ต้องห่วงเลยพี่น้องดู ดูสันคอ ดูกล้ามเนื้อนะฮะลำตัวกระดูกแข้งขา จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นลำตัวที่ยาวพี่น้องครับ ใบหน้า หล่อมาก นะฮะ ใบหน้ายังหล่อเลย เนี่ยครับ อัตลักษณ์ของชาโลเล่เลือดสูง อยู่ที่นี่เลยพี่น้องนะฮะ หัวกระบาลใหญ่ถ้าเป็นตัวผู้นะครับ ขน ตรงหัวเป็นกระจุกนะฮะหูไม่ใหญ่มากนะครับ ขนที่หูจะยาว ขอบตาชมพูจมูกชมพู กีบเท้าชมพู นะครับไข่ ก็ต้องชมพู นั่นแหละพี่น้องคือ ชาโลเล่เลือดสูงแต่ วันนี้ ไม่มีใบไม่มีหลอดนะครับผมเปิดให้พี่น้องได้ต่อรอง ราคาวันนี้ ห้าหมื่น บาท พี่น้องเอ๋ยหาไม่ได้แล้วนะครับราคาพ่อพันธุ์ชาโลเล่คุมฝูงเนี่ยฮะ ส่วนมากถ้าผมไปเจอมาลักษณะแบบนี้คือแบบหลักเนี่ยเฉียดเฉียดแสนนะครับวันนี้มุ่งหาเงินฟาร์ม ให้พี่น้องได้ต่อรองได้ด้วยนะครับ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองเดี๋ยวผมให้ดูอีกมุมหนึ่งครับครับผมพี่น้องครับมุมนี้อาจจะย้อนแสงนะฮะแต่ว่า เนี่ยครับผมให้ดูกล้ามเนื้อท้ายนิดนึง เนี่ยครับผมใกล้ๆจ่อๆกล้องอยู่เนี่ยนะฮะ ดูหางนะครับผู้หางสีของขนหาง นี่คือชาเล่เลือดสูงแน่ๆนั่นนะครับแทงเปี่ยวโชว์นะครับลึงสวยมาก กล้ามเนื้อดีข้อขาดีกระดูกดีพี่น้องส่วนหน้า เป็นแบบนี้มุมนี้ย้อนแสงนะครับผมแต่ว่าก็ให้ดูจนครบแล้วนะครับสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับให้ดูแผ่นหลังอีกนิดนึง นี่ฮะ นั่นนะครับ กล้ามเนื้อแผ่นหลังเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อสันนะครับ อย่างนั้นนะฮะยาวมากพี่น้อง ส่งลูกนี่ ไม่น่าเป็นห่วงนะครับ ตัวนี้นะฮะเอาไปคุมฝูงของท่านได้เลยนะครับผมรับประกันทับนะครับ ถ้าไม่ทับเอางัวมาคืน เพราะว่าที่นี่ก็ ทับแล้วอยู่เหมือนกันนะครับ เอาละครับ ติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้นะครับผมเหมือนเดิมเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้นะฮะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัว หาวัวดีๆวัวสวยๆ มาเปิดราคาให้พี่น้องได้ต่อรองให้พี่น้องได้ชม อยู่เป็นแบบนี้ประจำเช่นเคย พี่น้องมีวัวอยากจะขายมีควายอยากจะขาย ติดต่อพูดจาภาษาวัวมาได้เลย ยินดีเป็นสื่อกลางให้ ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ